ต่อไปเป็นบารมีสามสิบทัศ ทานะปารามีสัมปันโน ทานะอุปปารามี สัมปันโน ทานะปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลสปารามีสัมปันโนศีล อุปปารามีสัมปันโนศีลปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารามีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามีสัมปันโน
ไวยาวัจกรของเราขยันจังเลย แล้วนิ้วล็อกเป็นยังไงดีขึ้นแล้วเหรอ
ก็โยมโอ้ยวันหนึ่งแช่น้ำอุ่นสองสามรอบค่ะมัน
อ๋อ อ๋อน้ำอุ่นช่วยแก้ทุกข์
ช่วย มัน
อ๋อ
มันก็ช่วยหายปวดแล้วก็ช่วย
ดีแล้ว
ค่ะก็หายเร็วขึ้น
จะได้ทำกุศลได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ดีมากเลย พระพระอาจารย์โยมเห็นแล้วที่
เห็นอะไร
ที่พระอาจารย์บอกว่า เออพอพอ พอตักมาแล้วไอ้ที่เป็น
อ๋อเรื่องอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องอาหารเออยังไม่มีหัวข้อ
เออ
เออ เมื่อวันก่อนโยมเห็นเลยคือโยม
ตอนไหนเห็นตอนไหน ก่อนตัก กำลังตัก กำลังเคี้ยว กำลังกลืน
เอ่อกำลังเคี้ยวแล้วก็ มือก็วางช้อนส้อมเรียบร้อยนะคะแต่โยมพลาดตรงที่ว่า
อ่า
คือตอนนั้นมันหิวโยมก็เลยแบบ
อ่า
ตักตักคำใหม่รอไว้ก่อนแต่ว่าวางไว้นะคะไม่ได้ถือไม่ได้ยกไม่ได้จับอะไร
อ่า เออ อย่างนี้แหละ นี่นี่นี่ อ่า
เสร็จแล้ว เออก็คิดอะไรเพลินไปนะพอฟุ้งไปนะ
อืม อ่า ได้เรียนรู้แล้ว
แล้ว หาพอกลับมาปุ๊บ มันก็ตามมันก็มองไอ้ช้อนที่เราเตรียมไว้เลยแล้วก็ในปากกำลังเคี้ยวอยู่แบบเหลือนิดเดียวอ่ะมันก็รีบกลืนเลย
เอออย่างนี้แหละฮะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ที่อาตมาเคยบอกไว้แหละ ตัวสำเร็จก็ ตาก็ดูมือก็ตักปากก็เคี้ยวใจก็คิด
ใช่ค่ะแต่โยมก็พอรู้แล้วโยมก็ยั้งมือได้นะคะว่า
นะ อ่า ก็ไม่เป็นไร ทำต่อก็ได้ แต่ให้รู้ นะ
โอ้โหมันมาแบบ
เขาเป็นอย่างนี้แหละตะกะตะกามที่สุด
แบบโอ้ยมาทุกรูปแบบเลยอะอะไรก็ไม่รู้
นะรักษาตัณหา เออเขาอย่างนี้เราพอเห็นเขาแล้วจะรู้สึกขำอะไรโอ้ก็เป็นอย่างนี้ของเขาเลย
ขำใช่ค่ะ โยมโยมเห็นแล้วโยมก็ขำมากเลยทำไม
นะ นั่นเดเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วนะไม่รู้จักกันเนี่ยพอมารู้จักกันโอ้เขาเป็นอย่างนี้เองนะเพื่อนซีเราอ่ะ เนี่ยรักษาตัณหาก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เออแต่เมื่อก่อนก็ทำแบบนี้แต่ทำไมไม่เห็นเพราะอะไรเนาะ
ไม่
เพราะเพราะความ อะไร รักษาตัณหามันมันเพลิดเพลินอะ
เคยชิน ค่ะ
ตอนนั้นแหละ
เพลินมากเลยเพลินมากทุกวันนี้ก็ยังเพลินอยู่
อ่า อ่าก็ไม่เป็นไรก็ให้รู้ มันเป็นอย่างนี้ของมันเพราะว่า คนทั่วไปก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็ทำเขาอย่างนี้แหละ เขาไม่รู้นะแต่ทำไมโยมนงนุชมารู้มาเห็นได้เนี่ยเนี่ยอานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานนะ มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะ เขาก็ทำอย่างเงี้ยเป็นประจำของเขาอยู่ เออแต่ไม่รู้จักกับเขาเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนซีนะ
ตลก
ก็คุ้นเคยก็ชำนาญเขา
ตลกมากเลยโยมแบบ
เออเขาเป็นอย่างนี้แหละแล้วทุกคนก็เป็นเหมือนกัน ทุกคนเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ไม่รู้ นะ ไม่รู้ว่าโอ้เขายินดีพอใจเพลิดเพลินอย่างนี้ของเขา
ทุกคนเป็นอย่างนี้เหรอคะ
เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วสังสารวัฏก็ที่ยาวนาน กินเพื่อสร้างสังสารวัฏ กับกินเพื่อออกสังสารวัฏ เนี่ยฮะเข้าใจจุดนี้แล้วก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยสติปัฏฐานออกจากสังสารวัฏได้กำจัดอภิชฌาโทมนัสเสียได้ในโลกนะ ก็จะสนุกกับการเรียนรู้ไง แล้วของเขาก็มีอยู่แล้ว แล้วก็รับประทานอาหารทุกวันนะวันละสองมื้อสามมื้ออะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จักกัน นะ ก็สร้างสังสารวัฏทุกครั้งนะทุกมื้อ นะ ในอภิธรรมบอกเห็นครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิดใช่ไหมได้ยินครั้งหนึ่งขันธ์ห้าก็เกิด และกินข้าวมื้อหนึ่งขันธ์ห้าเกิดกี่ครั้ง ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
สังสารวัฏก็ยาวนานนะฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอกพอเห็นแต่ละครั้งอ่ะ ตัณหาก็หยุดสร้าง เขารู้จักกับเขาแล้วเขาก็สร้างน้อยลงนะฮะ
รู้จักกับเขาแล้วแต่เดี๋ยวเขาก็มาใหม่
อ่าเขาก็มาใหม่แหละก็เรียนรู้กับเขาอีก ก็เป็นบทเรียนซ้ำๆนั่นแหละ
ใช่ค่ะโยมว่าเอ๊ะ
แต่เราเรียนรู้เขาไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มเรียนรู้กับเขาได้ ไอ้ที่รู้ไม่ได้ทำเหมือนเมื่อก่อนทำเหมือนที่เคยทำเขาก็ทำเข้าไป แต่เดี๋ยวก็มาเรียนรู้ได้ นะฮะ เขาก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
ค่ะ
วันนั้นเราต้องฝึกฝนต้องอบรมต้องเจริญไง
แล้วโยมก็เห็นไอ้ที่พระอาจารย์บอกว่ามันเหมือนคลื่นใต้น้ำอะค่ะ เห็นหนหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วตอนให้มาเล่าก็
คือมันมีคำพูดอยู่ในใจนะ
ใช่ค่ะ
ฟุ้งซ่านอยู่ในใจคิดนึกปรุงแต่งอยู่ในใจ
ใช่มันเหมือนกับมีสติอยู่นะ แต่ว่ามันมีไอ้นี่
อ่าเหมือนก็มีแต่ว่าเขามีตลับกันไอ้ไอ้คลื่นใต้น้ำตัวเนี้ยเขาจะมาแบบอ่อนๆเบาๆฟุ้งๆเพลินๆเหมือนคล้ายๆกับเหมือนกับจิตสงบอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเขาเหมือนกับ
ใช่
เขาเรียกว่า น้ำน้ำลึก ไหลนิ่ง หรือน้ำนิ่งไหลลึกอ่ะ
น้ำนิ่งไหลลึก
แต่จริงๆน้ำลึกอ่ะจะไหลนิ่ง <laughs> เนี่ยที่ที่เห็นว่ามันนิ่งๆดิ่งๆสงบสงบอ่ะ ที่ที่ที่อาตมาเคยถามโยมอ่ะอ่ามันมันมีอะไรไหม
อืม
ที่สงบที่นิ่งๆอ่ะมันมีคลื่นใต้น้ำบ้างไหม
แต่เห็นหนเดียวนะคะ
มี ไม่เป็นไรให้รู้ว่าเขามีอย่างนี้เขาอยู่เหมือนกับเขาสงบแบบสมาธิอ่ะ จิตสงบนิ่งไม่ค่อยไปไหนแล้วแต่จริงๆแล้วนะเขามี อะไรอยู่ในใจ
อ่า
ลึกๆเบาๆ ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาจะเห็น
น้องเห็นแล้วอ๋อนี่ไงที่พระอาจารย์บอก
ก็บอกให้รู้แล้วก็ไปเรียนรู้กับเขาแล้วแต่จะรู้ได้ นะรู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมพอไม่รู้มาตั้งนานก็ยังไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ยไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรหรอก ก็เรียนรู้ก็ต่อไป แล้วตั้งใจจะให้เขารู้ก็ไม่ได้ ตั้งใจจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องเป็นแบบ อุบัติเหตุอ่ะ
อ่า
เหตุเฉพาะหน้าของเขาของเขา แล้วแต่สติปัญญาเขาเกิดเขารู้ได้เขาก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเขาก็มาอีกเขาไม่อย่างเงี้ยเป็นปกติของเขา
อะไรคะโยมที่เห็นเห็นที่โยมเคยเห็นเห็นแล้วเล่าให้พระอาจารย์ฟังอ่ะมันมาหนเดียวแล้วมันก็หายไปเลยไม่ค่อยมา
อ่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาอีกก็เจอก็มันอีกนะเขาเรียกว่าแขก อาคันตุกะ
ค่ะ
แขกที่มาประจำ แล้วก็แขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วย เผลอๆเขาก็มา เนี่ยอย่างเวลา ทำงานอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาเขาก็ไป แล้วก็คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอันเนี้ยเขาไปเขาเป็นปกติอย่างนี้แหละ เขามีอยู่อันนี้บอกให้รู้นะ บางทีเราคิดว่าเรามีสติอยู่นะทำอยู่นะมีสมาธิอยู่นะ สงบอยู่นะ
อืม
แต่ว่าเขาจะมาเป็นบางครั้งแต่ว่าจะรู้ได้หรือไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่เขารู้อะ สติปัญญาเขาเป็นตัวรู้เราไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอก รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะเพราะว่าเพื่อนซีเราก็มีอย่างนี้แหละนะ ไม่เป็นไร
ซีหนู
นะได้เรียนรู้กับเขาแล้ว ได้สนุกกับการเรียนรู้กับเขาโอ้เขาเป็นอย่างนี้นะอ่า อาตมาก็เป็นเพียงมัคคุเทศก์นะ นำทางให้เฉยๆเดินไปแล้วจะไปเจออะไรไปเห็นอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง
อ่า
แล้วตกจากข้างทางหรือเปล่าหรือไปจะแลบไปทางอื่นอีกก็เดี๋ยวก็จะได้นำทางเขาถูก นำทางเข้ามาหาสติปัฏฐานทางสายเอกอ่ะ
ค่ะ
เหมือนขับรถแล้วออกไปเลนอื่นก็ขับมาเลนนี้ใหม่ เข้าเลนให้ถูกก่อน ทางสายเอกก็เหมือนกันเข้าทางให้ถูกก่อนออกนอกทางก็ไม่เป็นไรก็กลับมาใหม่ เนี่ย มันยังไม่คุ้นเคยไม่ชำนาญก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพอมันคุ้นเคยชำนาญมันก็ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณแหละ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันเข้าไป นะ แล้วเวลาฟังอยู่แล้วใจอ่ะมันอยู่เฉพาะตรงนี้หรือไปอื่นบ้าง
ไปมันก็แวบแวบ
เออทำไมรู้ว่าไปอย่างนั้นนะเนี่ยจะรู้อย่างนั้นนะคือว่าเขามีตัวศึกษาเรียนรู้อยู่เนี่ยเสียงมาเขาก็ได้ยิน อย่างนี้ก็ได้ยินนะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไป เนี่ยเขาจะไวมาก จิตอะ เหมือนกับลิงอะ ลิงที่กระโดดไปกิ่งนู้นกิ่งนี้กิ่งนั้นต้นไม้โน้นนี่นั้น เขาจะไวกว่าอารมณ์แต่ไม่เกินจากหกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหรอก เขาอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะ เนี่ยมีรังเพิ่ม
ทำใหม่
ยังเขียวๆอยู่
ยังใหม่
ของเดิมมันเปลี่ยนเป็นสี
อ่า มันก็ออกไปตามธรรมชาติของมัน
โอ้เยอะเลย ตรงต้นสาระก็มีนะคะ
อ๋อ ครับ
ใต้หลังคา
อ่านำไปทำข้างหน้าต่างเลย
ตรงชายคา อ๋อเหรอทำหน้าต่าง
แล้วก็ มันก็คาบ หญ้าคาบอะไรมาทำรังนี่แหละแล้วก็ร่วงแล้วก็ต้องคอยฝาดอยู่เรื่อย
อืมค่ะ
มามาก็ตามธรรมชาติของมัน
ค่ะ
บางทีมันมาอยู่ใกล้พระมันอาจจะปลอดภัยมั้ง ไปอยู่ที่อื่นมันอาจจะเจอหนังสติ๊ก <laughs> เออมันก็ปลอดภัยอ่ะ
ค่ะเออแล้วโยมก็ไม่รำคาญมดแล้วค่ะโยมรู้สึกว่าใจมันมีโอ้โห
ก็มีกรุณาสงสารมันบ้างมันก็มันก็หากินของมัน
ใช่
มันก็อยู่ของมัน แล้วบางทีมดอ่ะมันอยู่มาก่อนเราอีกเราเพิ่งมาที่หลังให้มันอาศัยอยู่บ้างแบ่งกันคนละครึ่ง
เออ โยมไม่เพ่งเล็งมันแล้วไม่งั้นนะโอ้โหเห็นแล้วแบบ
<laughs> เออ ใช่ ถ้าไปไม่ชอบมันมันจะหงุดหงิดรำคาญมันแค่เห็นก็โทสะก็เกิดแล้ว
ค่ะ
และมันจะไม่สะดวกกับการปฏิบัติด้วย ทีนี้ก็ให้มันเป็นแบบคล้ายๆเอาอยู่ด้วยกันก็ได้อาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ใช่ไหม มันก็มีขันเหมือนกันเนี่ย ขันธ์ห้ามันก็ต้องบริหารขันธ์ก็มัน เหมือนกับเรามีขันธ์ห้าก็ต้องบริหารขันธ์เอาก็อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ และอีกอย่างเขาก็อยู่มานานแล้ว เราเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ ให้มาอาศัยกันบ้างกัน <laughs> เออ
แต่เรารู้สึกเราใหญ่บ้านเรานี่เรือนเรา
ใช่ เราต้องอยู่คนเดียว คนอื่นมาร่วมกับเราไม่ได้นะให้คนอื่นร่วมบ้างเถอะนะ ให้มีแนวร่วมบ้าง
แนวร่วมเป็นร้อยร้อยอะ
เอ อ ใช่ เพราะว่าสัตว์โลกที่น่ารักอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย โอ้ อ้าว ไม่มีอะไรก็เอาเท่านี้นะ
ค่ะ
แล้วก็เจริญสติปัฏฐานต่อไป
ค่ะ
<laughs>
เนคขมมะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารามีสัมปัน โนปัญญาอุปปารามีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารามี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารามีสัมปันโนวิริยะอุปปารามีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารามีสัมปันโนขันติอุปปารามีสัมปันโนขันติปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารามีสัมปันโน สัจจะอุปปารามีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารามีสัมปัน